โอ้โหทุกคนครับดูดิอันดับหนึ่งของประเทศไทยว่ะเป็นเจนนะเนี่ยแป๊บนึงนะขออ่านชื่อดีๆหน่อยนี่ไงเจนนาวานีหุยทำไมเขาตั้งชื่อวะแล้วผมตั้งชื่อไม่ได้ฮัลโหลผมต้องลบเกมทิ้งแล้วโหลดใหม่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> แต่ผมไม่อยากจะโหลดใหม่แล้วนะครับทุกคนดูดิเขาตั้งชื่อได้นะแต่ผมเนี่ยตั้งชื่อไม่ได้อะอันนี้งงมากเลยเว้ยแล้วก็ดูอันดับโลกนะโอ้ยเวียดนามก็มาว่ะไทยของเรานะอยู่อันดับ4ว่ะเฮ้ยพี่เจนทำไมเล่นอะไรขนาดนี้วะโอ้โหแล้วดูอะไรเนี่ยอยู่ rank อมตะด้วยนะโอ้โห rank อมตะนี่มันต้องเจอผีอันดับเท่าไหร่วะทุกคนเนี่ยผมมีเรื่องจะมาบอกด้วยนะครับว่าถ้าสมมติว่าเราไอเล่นโหมดปกติเนี่ยมันจะเพิ่มความยากไปเรื่อยๆนะซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกว่ามันเพิ่มความยากแค่นี้มันไม่ใช่แค่นี้นะครับคือแบบเราเล่นชนะเนี่ยมันก็จะแบบผ่านไอ้ด่านที่ยากขึ้นกว่าเดิมครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะลองมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับว่ามันจะยากกว่าหรือเปล่าเราเห็นปะ อุ้ยฝันร้ายปะ <laughs> แรงนี่เป็นร้ายเองฝันร้ายนะผมจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะก็มาลองดูนะครับโอ้โหแต่ว่าฝีมือผมก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่า <laughs> พี่เนี่ยมีประสบการณ์ในการเล่นเกมนอนสู้ผีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่มากเลยนะ ไม่ว่าการนอนสู้ผีไอ้อะไรนะอะไรนะมันคือโหมดอะไรนะโหมดฝันร้ายใช่ปะโหทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกผีต่างหากนะที่ต้องฝันร้ายแทนพี่นะโอเคตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะรอเวลาครับมาโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็จะซื้อป้อมปืนนะซื้อเลยปะซื้อเป็นเครื่องเล่นเกมก่อนก็ได้นะโอ้ยนี่ว่าผีมาอยู่ข้างผมแล้วก็ว่าเสียงอะไรมารบกวนข้างหูผมไม่เป็นไรอ่ะพี่ผีโอ้ยจะมาหาผมจริงปะเนี่ย <laughs> ก็มาดิครับใครจะกลัวละโอ้โหอะไรวะเนี่ยผีมันจะโหดตรงไหนวะแล้วก็อัพเลยปะประตู รอแป๊บหนึ่งก็ได้เดี๋ยวเราจะอัพป้อมปืนก่อนเลยนะครับตอนนี้เนี่ยเราเงินเฮ้ยเงินก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยอัพเลยปะเฮ้ยผีมาเร็วสิปะ <laughs> ไปอัพตอนนี้ผมตายแน่นอนนะโอ้โหเอาว่ะตอนนี้ผีขยันซอยเหลือเกินนะเดี๋ยวเองเจอพี่อะรอแป๊บนึงตอนนี้เนี่ยผมก็จะซื้อตู้เกมอีกหนึ่งตู้นะเดี๋ยวเราก็มาลุ้นของรางวัลกันนะครับว่าเราจะได้อะไรนี่ได้อะไรโอ้ยกบพิษกบพิษก็ดีอยู่นะแล้วก็ซื้อโอ้โหได้อะไรเนี่ยกระเทียม <laughs> กระเทียมอ๋อมันสามารถอ๋อถ้าสมมติว่าประตูเลือดเหลือน้อยเนี่ยมันก็จะกระทืบผีไปให้ไกลๆประตูของเราใช่ไหมล่ะน่าจะใช่นะมาตอนนี้เนี่ยใส่ไฟทุยไม่ใช่อะไรละใส่ฟ้านะ <laughs> ใส่ไฟแล้วล่ะตอนนี้เนี่ยเพื่อนเราก็ตายไป2คนแล้วนะครับโอ้โหเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องเจ๊แล้วดูกบพิษผมเจ็บปะล่ะโอ้ผีไปไหนวะเนี่ย แม่แบบนี้เนี่ยมันก็ easy เหลือเกินแต่เพื่อนเราตายไป2นะไม่น่า easy ว่ะเฮ้ยคนนี้ตายปะเนี่ยนะไม่ตายหรอกโอ้โหดูตังพี่เขาแม่เยอะเหลือเกินเฮ้ยพี่โอ้โห <laughs> นึกว่าพี่เขาจะตายนะแต่ดีนะที่ว่าพี่เขาอัพประตูทันได้มาเดี๋ยวเราก็อัพต่อนะโอ้โหจังหวะนี้ก็เหลือ4คนนะครับแม่เพโอ้โห Demon Hunter หลบหนีเหรอถามจริงเลือด มันก็เหลือเยอะอยู่นะ <laughs> ปกติเนี่ยมันจะตีแบบเราให้ตายนะ จังหวะนี้เราก็รอตังแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน เนี่ยตังผมก็มี1,000 กว่าแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะอัพประตูนะอัพได้แล้วนะมาดูเพื่อนของเรานะเอ้ยพี่คนนี้จะอุ้ยไหวปะเนี่ยพี่ครับอัพประตูก่อนก็ได้นะพี่จะตายเนี่ยโอ้โหไม่น่ารอดนะครับพี่คนนี้โอ้โหแต่ซื้อตู้เกมอย่างเยอะอะแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบครับเนี่ยพี่เขาตายเฮ้อแตกนะ <laughs> มาเดี๋ยวเราก็จะขายนะตู้เกมได้โอ้โหโอ้โหตู้เกมอย่างเยอะก็ว่าทำไมพี่เขาไม่อัพประตูนะ <laughs> ไม่มีตังค์อัพประตูแล้วมัวแต่ซื้อหรือว่าตู้เกมครับโอ้โหผีเฮ้ย จริงปะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนผมเหลือ2คนถามจริงแล้วพี่คนนี้มันตายได้ไงเนี่ยเมื่อกี้มันยังสู้ผีได้อยู่นะ ถามจริงดิโอ้โหจังหวะนี้เหลือพี่ผมกับคนนี้นะ <laughs> ได้นะก็ได้แหละมาจังหวะนี้เนี่ยเราโอ้โหเพื่อนของเราอยู่ไกลนะโอ้ยตรงนี้มีตู้เกมนะขายได้ปะเนี่ยขายไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีใครไปเช่าหออยู่นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องอัพประตูนะ อัพประตูก่อนก็ได้นะนี่ไงโอ้โหมีอย่างเยอะอะเราซื้อหรือว่าแลกเงินก็ได้นะทุกคนเพราะว่าเราต้องการตังค์อย่างมากเลยพี่คนนี้ไหวปะเนี่ยเฮ้ยพี่อย่าตายนะเว้ย <laughs> ไม่กล้าอยู่คนเดียวทุกคน <laughs> อย่าตายนะเฮ้ยตายจริงปะเนี่ยโอ้โหไม่นะทุกคนตายแล้ว <laughs> อะไรอยู่เนี่ยผียังโหดเลยอ่ะโอ้ยเอาอะฝันร้ายดีกว่ามันฝันร้ายสำหรับเพื่อนของผมอ่ะไม่ใช่ฝันร้ายสำหรับผมนะครับทุกคนนี่ขายไปหมดตอนนี้เนี่ยเอาผีมาว่ะแล้วก็อัพเลยครับนี่อัพป้อมปืนอย่างแรงอ่ะ Demon Hunter จะหลบหนีไปไหนตายนะตายนะโอ้โหป้อมปืนผมยิงอย่างแรงครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมจะซื้ออะไรดีอะ ซื้ออะไรดีครับทุกคนไม่มีอะไรให้ซื้อนะ <laughs> สายฟ้ายังมีแค่นิดเดียวนะอัพตู้เกมก่อนก็ได้นะนี่ไงบวกมาแล้วสายฟ้าครับบวก4ครับจังหวะนี้แล้วก็รอไม่มีอะไรทุกคนสายฟ้ามันสำคัญมากเลยนะแล้วก็ของที่ผมสุ่มได้เนี่ยมันกระโปกมากเลยอะดูดิ <laughs> มีกบ2ตัวนะแล้วก็กระเทียมก็มันก็ยังดีนะแต่วันนี้โอ้ดูดิครับทุกคนป้อมปืนผมยิงอย่างแรงอะผีเลเวล6ก็แบบสู้อะไรผมไม่ได้หรอกเอาเป้าเนี่ยป้อมปืนซื้ออันที่2เลยนะครับอัพเข้าไปในจังหวะนี้โอ้โหผีเป็นยังไงล่ะฮะโอ้โหหนีเอาหนีเฉย <laughs> หนีไปไหนเฮ้ยพี่ตายปะเนี่ยโอ้โหป้อมปืนผมอัพอีกนิดนึงนะอัพอีกนิดนึงมันอาจจะตายได้มาโอ้เมื่อกี้เนี่ยกบของเรียกว่าข้างห้องเราก็ช่วยเรานะแต่มันตีเบามากเลยอะ <laughs> มาจังหวะนี้เนี่ยอัพอะไรก่อนนี้อะผมอยากจะอัพป้อมปืนมากนะ เนี่ยป้อมปืน 4,000 ว่ะโอ้โหแล้วก็นี้อย่างเยอะเหมือนกันนะแต่ก็น่าจะแรงอยู่นะตอนนี้มาซื้อป้อมปืนอีกอันป่ะทุกคนอยากจะซื้อนะ แต่ไม่เอาอะซื้อหรือว่าที่ซ่อมประตูก่อนก็ได้ปะแล้วก็อัพนี่เป็นไงล่ะโอ้โหยิงแรงตายปะเนี่ยแตกแตกไม่แตกโอ้โหมันไม่ยอมแตกว่ะ <laughs> โอ้ยป้อมปืนเสียดายว่ะทุกคนมาเอาใหม่ได้เอาใหม่ได้อย่าไปเครียดนะจังหวะนี้เข้าไปอัพเข้าไปจังหวะนี้นะครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวผมก็ซื้อป้อมปืนมาเพิ่มอีก2ป้อมแล้วนะจังหวะนี้โอ้โหเป็นยังไงล่ะผีโอ้โหเลือดลดอย่างแรงอย่างแรงแตกนะจังหวะนี้จังหวะนี้แตกเฮ้ยผีมันเพิ่มเลือดได้ด้วยเมื่อกี้บวกอะไรเนี่ยบวก128เฮ้ยผีเฮ้ยมันถืออันนี้ด้วยทุกคน <laughs> มันถือที่เรียกว่าสายน้ำเกลือนะแต่มันเป็นสายน้ำเกลือเติมให้ผีแบบแล้วผีแม่ง เลือดแม่งเด้งเฉยเลยอะไรวะเนี่ยผีมึงไปเอาอุปกรณ์นี้มาจากไหนอะเฮ้ยไม่เคยเห็นเลยนะดูดิ <laughs> ผีแม่งเอาเรียกว่าที่เติมน้ำเกลือมาเติมให้ตัวเองอะโอ้โหแล้วมันตายยากด้วยสิจังหวะนี้เฮ้ยแตกปะเนี่ยไม่น่าแตกนะหรือว่าตายโอ้โหไม่ตายง่ายๆว่ะมันมีถุงน้ำเกลือดิไม่เป็นไรจังหวะนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะรอนะครับซื้ออะไรดีซื้ออะไรดีครับเนี่ยซื้อแร่นะเราต้องการเงินมากเลยอะโอเคจังหวะนี้ได้อยู่นะ ซึ่งว่าผมต้องอัพป้อมปืนให้แรงขึ้นกว่านี้นะครับจริงๆผมอยากจะอัพป้อมปืนให้เป็นเอเลี่ยนนะเพราะว่ามันยิงแรงมากเลยนี่แล้วก็ไม่มีอะไรซื้อได้นะโอ้ยมีนี่ไงมีหอสังเกตการณ์นะเฮ้ยดูผีตายรอบนี้เองไม่รอดพี่ละไอ้น้องตายเรียบร้อยจังหวะนี้เป็นยังไงล่ะครับทุกคนเฮ้ยโหมดฝันร้ายอะฝันร้ายอะไรวะโอ้โหฝันร้ายสำหรับผีอะไม่ใช่ฝันร้ายสำหรับผมนะไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นอีกหนึ่งเกมครับไปเดี๋ยวเราจะดูนะว่ามันจะเป็นแรงอะไรนะฉายาปัจจุบันอะไรนะนักสำรวจนี่หรอหุ้ยโหมดนรก จริงปะเนี่ยโหมดนรก <laughs> มันจะโหดจริงปะมาโหดแล้วยังไงวะเดี๋ยวเจอพี่นะซานตาคลอสเห็นปะชุดคอสเพย์นะ จังหวะนี้เนี่ยเราจะเจอพี่โอ้ยพี่ผีตาโบว่ะทุกคนมาจังหวะนี้เห็นป่ะโอ้ยนักธุรกิจว่ะอ๋อมันเป็นนักธุรกิจนะแม่นักธุรกิจอย่างผมเนี่ยต้องมาเนี่ยไง มาเรียกว่าซื้อธุรกิจที่เรียกว่าห้องตรงนี้นะแล้วก็เราจะทำอะไรขายดี ขายหลุมศพกันเราตอนนี้ <laughs> แต่ตังเราก็เยอะอยู่นะ25เนี่ยเรียกว่าผมชอบไอเทมนี้มากเลยนะเพราะว่ามันจะทำให้เราแบบมีเงินเยอะในช่วงต้นเริ่มเกมนะแล้วก็อีกหนึ่งไอเทมที่ผมชอบก็น่าจะเป็นพวกเรียกว่าอะไรอะที่มันเป็นพุ่มไม้สีเขียวอะหรือว่าพุ่มไม้อะไรวะดอกลาเวนเดอร์นะครับทุกคน เพราะว่าถ้าผีมาตีประตูเราเนี่ยมันก็จะได้ตังค์นะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมต้องการก็น่าจะเป็นตู้ ATM นะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราซื้อป้อมปืนอย่างละ1เวลอะคือยังไงอะซื้อแบบสัก5อันอะถ้าผีมาตีเราคือป้อมปืนมันยิงปุ๊บแล้วก็เราจะได้ตังค์นะครับทุกคนมาเฮ้ยผมได้ดอกลาเวนเดอร์ด้วยก็ดีนะจังหวะเนี้ย มาเด้ผีตอนนี้เนี่ยข้าพร้อมแล้วล่ะ <laughs> พร้อมไม่พร้อมไม่รู้นะโอ้ยเพื่อนเราจะแตกปะเนี่ย ไม่หรอกนะเพื่อนเราอย่าเพิ่งตายนะถ้าตายตอนเริ่มเกมเนี่ยยากเลยนะเพราะว่า <laughs> การที่เรียกว่าเพื่อนเราตายช่วงตอนเริ่มเกมเนี่ยมันจะเรียกว่าไม่สามารถดึงดูดผีไปหาเพื่อนของเราได้นะเพราะผีก็จะมาตีเราบ่อยขึ้นมันจะมีตัวเลือกน้อยขึ้นอ่ะใช่ป่ะทุกคน <laughs> จังหวะนี้เนี่ยเราก็ต้องรอผีนะไม่มีอะไรว่ะเฮ้ย200เหรียญแล้วนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราก็จะสุ่มไอเทมนะได้อะไรขอตู้โอ้โห กบพิษอะผมไม่ชอบเลยว่ะ มันเป็น <laughs> ไอเทมที่มันก็เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีนี่ไงได้ตู้เกมมาแล้วนะแต่ผมไม่อยากจะได้เลเวล1อ่ะทำไมพี่ไม่มาเลเวล6เลเวล7วะ <laughs> ผมจะได้โกงผีเฮ้ยเพื่อนเราตายแล้วจังหวะนี้ไม่น่ารอดแล้วเฮ้ยเอาว่าเพื่อนแม่งอัพทันแต่ไม่น่าจะรอดเหมือนกันนะเพราะว่าผีก็เพิ่มเลเวลด้วยนะ <laughs> แม่เพื่อนโทษเทนะเดี๋ยวเราก็จะอัพประตูของเราต่อเลยนะครับทุกคนแม่ตอนนี้ตังของเราก็ไล่หล่อนะเฮ้ยเพื่อนเราตายปะเนี่ยที่มันปล่อยไอ้ Hunter Shock แล้วเรียบร้อยนะไม่น่าจะรอดนะพี่โอ้โห ตายไปแล้วนะโอ้โหที่ว่าเราต้องยืนไว้อะไรให้พี่เขาด้วยนะ สงบนิ่งเป็นเวลา10ชั่วโมงทุยไม่ใช่นะจังหวะนี้มาเดี๋ยวเราก็จะอัพประตูต่อเลยป่ะทุกคนอัพประตูต่อก็ได้นะเพราะว่าอยากจะอันนี้มากเลย1,000 บาทนะแหม่จังหวะนี้เราต้องรอเวลาเท่านั้นนะแล้วก็รอเงินเราด้วย <laughs> จังหวะนี้เนี่ยทุกคนดูสิครับโอ้โห เงินผมยังรวยอ่ะแต่เพื่อนผมก็ตายไป2คนแล้วนะแต่ไม่เป็นไรเพื่อนเรามันไม่ได้สำคัญอะไรกับเราขนาดนั้นนะเพราะว่ามันเป็นช่วงใกล้ๆจะ late game แล้วนะครับทุกคนเห็นบ้าผีมาผมโอ้ยผีเลเวล5ทำอะไรผมได้ดูดิจะตายเอ้าจะตายนะครับ <laughs> ป้อมปืนผมยิงแรงมากเลยอ่ะเห็นป่ะ Demon Hunter หลบหนีแล้วโอ้โหสู้อะไรผมไม่ได้หรอกจังหวะนี้ ผมเป็นมหาเศรษฐีนะบ่อน้ำมันนะ <laughs> แต่วันนี้เดี๋ยวเราก็จะซื้อป่ะ อยากจะซื้อแร่มากเลยนะแต่ไม่เอาละเอาเป็นป้อมปืนก่อนก็ได้เนี่ยผีมาหาผมเนี่ยไม่มานะ น่าจะกลัวผมมากเลยผีตอนเนี้ยนี่ไงโอ้โหผีแม่งอยู่ข้างห้องผมด้วยแบบนี้ก็เสร็จเราสิครับเดี๋ยวเราก็จะอัพเลยปะทีม hunter หลบหนีจะหลบหนียังไงแตกแตกชนะครับทุกคนเรียบร้อยเป็นยังไงเล่าเฮ้ย แหมโหมดฝันร้ายไม่ใช่อะไรโหมดนรกโอ้โหกระโปกเหลือเกิน อะไรเนี่ยเฮ้ยฉายาคนเก่งว่ะทุกคนเฮ้ยเป็นยังไงล่ะฉายาเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมีโหมดนรกหนึ่งด้วยโอ้โหอะไรวะเนี่ย กูว่ามีโหมดนรก1 ล้านแน่นอนนะ ถ้า <laughs> จะโหมดขนาดนี้ก็เลยว่าสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับใครที่อยากจะเล่นก็ไปโหลดมาได้นะเกมนอนสู้ผีครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยบ๊ายบายครับผมแหมพูดเร็วทำไมวะเนี่ยงงเหมือนกัน